สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่ที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาเปิดสนามคัมนูต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าเวลาการแข่งขันตีสองกันโดยประมาณ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสภาพความพร้อมทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนากันก่อนดีกว่าครับจะกลับมาใช้งานอัลซูฟาติแนวรุกดาวรุ่งกับปราการหลังอย่างซามูเอลอุมติตี้อีกครั้งนะครับที่กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่น่าพร้อมเป็นตัวเลือกส่วนที่ยังวืดแน่ๆเลยคือสองแบ็คขวาครับทั้งชัยชินโยเดสกับเซอร์จีโรเบโตครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมรบเตรียมลุยด้วยกันนะครับผู้เล่นเซตเดิมและแมตช์เอาชนะเรอัลมาดริดมาสี่ประตูต่อศูนย์ในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางอุสมานเดมเบเล่ปีแอร์เมริกโอบาเมยองแล้วก็เฟอร์รานตอเรสครับที่ผลงานกำลังเข้าฝักในแดนบน คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมาร์คอังเดรเทรเซเกนกองหลังแดนนี่อัลเวสโรนันอัลเคโรนะครับเชลาปิเก้จอร์ดี้อัลบาเปรดี้เซจิโอบุสเกตกาบี้อุสมานเดมเบเล่ปีแอร์อเมริกโอบาเมยองแล้วก็เฟอร์รานตอเรส สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนเซบีย่ากันบ้างนะครับสะกดชัยชนะครั้งเดียวตลอด ห้า นัดหลังสุดนะครับปัญหาหลักเนี่ยจากตัวเจ็บที่เหลือเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเดซิโอ กาลอสนะครับเฟอร์นันโดซูโซนะครับกอนเซโลมันเทรียลนะเอริกลาเมล่าเคลิมเลกิกและปาปูโกเมสนะครับที่ยังเหลือทางเลือกไม่ไม่เยอะนะครับคาดว่ากำลังหลักหน้าเดิมเนี่ยจะควงแขนจะออกสตาร์ทส่วนแนวรุกเนี่ยยูซุฟเอ็นเนเซรีนะครับจะลงล่าตาข่ายกับลูคัสโอคัมโปสนะครับแล้วก็เคซุสโคโรนานั่นเอง สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเซบีย่านะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูยาซินบูนูนะครับกองหลังเคซุสนาบาสเนมยากูเดสนะครับชูคุนเดมาโกสอาคุนยาอีวานราคิติชบรูมิครูสนะครับโคฮันคาดานะครับเคซุสโคโรนายูเซฟเอ็นเนซิรีแล้วก็ลูคัสโอคัมโปส มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับบาร์เซโลนาเล่นด้วยความคึกคักหลังจากชนะสามนัดติดยิงรวมกันแล้วสิบลูกนะครับฟาดชัยในถิ่นสี่แมตช์ติดต่อกันนะครับกดรวมกันแล้วสิบสี่เม็ดแมตช์ล่าสุดนะครับบุกถล่มเรอัลมาดริดมาสี่ประตูต่อศูนย์จึงน่าจะกลับมาเล่นอย่างคึกคักอีกครั้งปิดฟอร์มกับทางฝั่งเซบีย่าผู้มาเยือนครับโดยเฉพาะเกมนอกรังเนี่ยไม่ชนะใครเลยห้าทริปติดนะครับนอกจากนั้นสี่คนหลังเนี่ยทีมนะผู้มาเยือนสังเวียนแห่งนี้เนี่ยเจ๊งชัยกลับออกมาถึงสามนัดโดยโดนอัดไปถึงสิบสามลูกกันเลยทีเดียวดังนั้นบาร์เซโลนาหากรักษามาตรฐานเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะไล่ทุบเซบีย่าที่ฟอร์มตกแต่เป็นทางบอลรองไปเยอะมากนะครับวันนี้เรทราคาที่บาร์เซโลนาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งยังไงก็มีลุ้นที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับผมวันนี้ขอฟันธงบาร์เซโลนาเจ้าถิ่นขอทุกท่านโชคดีครับ